ตา
ก็ฝากเอาไว้ ก็ขอ ขอบคุณทุกๆรูปที่มาในงาน ก็ขอให้ทุกรูปเจริญไพบูลย์ งอกงามในพระพุทธศาสนาคิดสิ่งประการใดไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอให้ได้อย่างนั้น ตามที่ สมหวังทุกประการเทอญ
สาธุ
การธรรม
ครับต่อไปก็นิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้สรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับตาม ลำดับนะครับ เมื่อสักครู่นี้พระคุณเจ้าก็ทำสังฆกรรมนะครับ ก็คือพระคุณเจ้าที่มีอายุพรรษา น้อยกว่า ก็จะเป็นการกล่าวคำขอขมาต่อพระคุณเจ้าที่มีพรรษาที่ เยอะกว่า พอหลังจากที่ พระคุณเจ้าสรงน้ำเสร็จทุกรูปนะครับต่อไปจะเป็นฝ่ายของฆราวาส นำโดยท่านดร.อุดมชำนินะครับผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรุงทองในพระราชูปถัมภ์ จะเป็นตัวแทนในการถวาย พวงมาลัย พร้อมด้วยท่าน เราจะพร้อมด้วย ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ปเนเทเตปทังกินาปทังกินานิกตวานลมันตาเทปทังกิเน ชยันโตโพธิยามุ สักยานังนันทิวัต
เดี๋ยวช่วงนี้ขอเรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะครับอย่าเพิ่ง
โน เอวัง
ทำอะไรนะครับนะครับเดี๋ยวมาร่วมสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตวังวิชโย โห หิชย
ด้วยกันก่อนนะครับ
สุชย Maṅgale padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse
ท่านใดที่ยังไม่ได้มุทิตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังไงก็เรียนเชิญนะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่ได้รับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ตั้งแถวรอได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ากระเป๋าหมดแล้วหรือยังนะ ไม่แน่นอนเหมือนกัน เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัด นี่อาจารย์ชัยภักดิ์ <laughs> เก็บอย่างเร็วเลย อาจารย์ชัยภักดิ์รีบเก็บอย่างเดียวเลย ท่านยังไม่ได้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลย เดี๋ยวพระเดชพระคุณจะมอบของที่ระลึกให้